เฮ็ดให้คันพร้อมบอกเด้อ เอาเจ้าภาพจุดเทียน
เทียนแล้วครับ
จุดแล้วครับ จุดแล้วบ่ พร้อมแล้ว
นิมนต์ครับ นิมนต์
เอานั่งลง
แต่ว่าไอ้ลมมันจุดลงบ่ได้
บ่เป็นหยังดอก ว่าจะได้จุด นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
อะจิรัง วะ สะยัง กาโย
ปะฐะวิง อะธิเสสสะติ
สุทโธ อะเปตะวิญญาโณ
นิรัตถัง วะ กะลิงคะรัง
อะจิ
รัง วะ สะยัง กาโย ปะฐะวิง อะธิเสสสะติ สุทโธ อะเปตะวิญญาโณ นิรัตถัง วะ กะลิงคะรัง อะจิรัง วะ สะยัง กาโย
ปะฐะวิง อะธิเสสสะติ สุทโธ
อะเปตะวิญญาโณ นิรัตถัง วะ กะลิงคะรัง
เอายกอันธาตุนั่นขึ้นไปใส่ตั้งไว้ปองมันหั่น เอากระฝ้ายขึ้นไปก่อนนำ
เอาน้ำหอมใส่แล้ว เอาข้างบนบ่ปู่
เออ ยกให้ปองมันหั่น
เอาน้ำหอม
ใส่แล้ว
มา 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 มา
เทียนเอาน้ำหอม
พ่อเอาปองไหนครับ ข้างบนเลยบ่ เพิ่นจะเอาปองไหน เอาจะเอาปองไหน
ข้างล่าง ข้างล่างอะล่ะ
เอาตัวนี้ครับ ข้างล่างให้ยกขึ้นมา ยกขึ้นตั้งไว้ แต่จังเอาไปขึ้นที่ข้องครับผม คุณเราใหญ่มาก สองครับ อยู่เทิงเอาไว้ครับ เอาไว้เพื่อผู้ที่หลัง
ผู้ที่หลัง ผู้อยู่ล่างนี่ก็
มนต์ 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 มนต์
ง่าย
อนิจจา วะตะ สังขารา อุปัชฌาวายะธัมมิโน อุปาทิตวา นิรุชฌันติ เตสัง วูปะสะโม สุโข อนิจจา วะตะ สังขารา อุปาทวายะธัมมิโน
อุปาทิตวา นิรุชฌันติ เตสัง วูปะสะโม สุโข Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino,
uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Sabbe
sattā maranti ca, mariṃsu ca marissare, tathevāhaṃ marissāmi, natthi me ettha saṃsayo.
เอา ปลดปลายให้มันแล้วล่ะ เอาเข้าไปในบาดนี้แล้วล่ะ
น้ำหอมมีอยู่ครับผม เดี๋ยวจะซิด
เออ ซิดน้ำ
ครับ น้ำ เอาอันนั้นเข้าธาตุ
เอาน้ำมาหยาดเด้อ
เอาหยาดใส่พระเวสนั่นไง พระเวสหยาดน้ำใส่กับ เอาหยาดใส่พระเวส หยาดใส่พระเวสก็ได้
อะไรผมจะหยาดครับ
เออ พร้อมแล้วบ่
พร้อมแล้วครับ
Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā.
Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa
niccaṃ
vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.
Adāsi me
akāsi me ñātimittā sakhā ca me, petānaṃ dakkhiṇaṃ dajjā pubbe katamanussaraṃ. Na hi ruṇṇaṃ vā soko vā yā vaññā paridevanā, na taṃ petānamatthāya evaṃ tiṭṭhanti ñātayo. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā, dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petāna pūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, tumhehi puññaṃ pasutaṃ